วันนี้เราสองคนพ่อลูกจะมาปั๊มกล้ามแข่งกันนะครับ โดยที่ผู้ชนะจะมีของรางวัลเป็นตัวละครระดับ Ultimate สุดแพงและหายากเจ้า Ultimate Titan Clockman ของ map Toilet Tower Defense นะครับ ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยลูกชายพี่อยากได้มากๆเลยนะ วันนี้เขาก็เลยมาขอท้าชิงกับพ่อนะครับ ด้วยการเล่นกล้าม เดี๋ยวจะได้รู้กันว่าระหว่างพ่อกับลูกใครจะกล้ามใหญ่กว่ากัน
ผมบอกเลยนะคะพ่อตัวละครต้องเป็นของผมอยู่แล้วครับ
โอ้โห ได้สิครับ มาท้าทายพ่อแบบนี้ งั้นเดี๋ยวลูกไปสมัครตัวใหม่มาปั๊มกล้ามแข่งกับพ่อเลยครับ พ่อก็จะเริ่มใหม่เหมือนกัน วัดกันไปเลย
โอเคครับ
จัดไปครับผม แต่คลิปนี้นะครับ นอกจากจะได้เห็นกล้ามสวยๆของเราสองคนแล้ว เรายังมีเกมสุดมันที่ภาพสวยสุดๆ มาแนะนำกันอีกด้วย นั่นก็คือเกม Zenless Zone Zero เกมใหม่ล่าสุดจาก HoYoverse เกมที่มีภาพกราฟิกที่เรียกได้ว่าสวยงามอลังการสุดๆ เป็นเกมแนว Urban Fantasy Action RPG ที่เล่นได้ทั้งบน PC PlayStation และมือถือครับ ใครชอบงานภาพสวยๆ การต่อสู้มันๆ ขอบอกว่าต้องห้ามพลาดเกมนี้เด็ดขาด ภายในเกมเนี่ยเราจะได้พบกับตัวละครสุดเท่ที่มีเอกลักษณ์และ skill การต่อสู้ที่แตกต่างกัน ตัวละครของเกมนี้นี่บอกเลยว่าพี่ชอบหลายตัวเลยนะครับ และก็ยังมีเนื้อเรื่องที่น่าติดตามอีกด้วยนะ ซึ่งการเล่าเรื่องของเขาเนี่ยจะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังอ่านการ์ตูนหรือดูอนิเมะอยู่เลยนะครับ รวมถึงยังมีความสนุกของระบบต่อสู้ที่เราสามารถควบคุมได้อย่างอิสระสลับตัวละคร combo กันอย่างมัน เอฟเฟกต์การต่อสู้ที่สวยงามและการเคลื่อนไหวที่น่าตื่นเต้น และระหว่างเล่นเนี่ยก็ยังมีเพลงประกอบสุดเร้าใจ บอกได้เลยว่าถ้าใครได้ลองแล้วจะติดใจอย่างแน่นอน ซึ่งตัวพี่เองก็ได้ลองมาแล้วนะครับ ขอบอกว่าชอบสุดๆ และในตอนนี้เกมก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้ว สามารถมาสัมผัสกับ Zenless Zone Zero เกมดีแห่งปีที่ทุกคนรอคอย เกมที่มีสไตล์ภาพและเสียงสุดเท่ขนาดนี้ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วตอนนี้ที่ลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้เลย ซึ่งตอนนี้เขาก็มีแจกโค้ดบนหน้าจอนะครับ สามารถนำไปกรอกเพื่อรับรางวัลพิเศษ 60 Polychrome แล้วก็ 666 Denny กันฟรีๆด้วยนะ โค้ดนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคมถึง 14 สิงหาคม 2567 เลย แต่เท่านี้ยังไม่พอนะครับ ยังมีกิจกรรมฉลองเปิดตัวแจกคูปองสุ่มกาชาฟรีอีก 100 รวมถึงยังมีบูปองอีก 80 สำหรับสุ่มตู้บังบูกันฟรีๆอีกด้วย แจกหนักจัดเต็มรับผู้เล่นใหม่แบบนี้สามารถดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้ description ดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันเยอะๆเลยนะครับ มาเลยครับผมตอนนี้เราอยู่กับตัวละครใหม่ทั้งคู่นะครับ สังเกตดูว่า โอ้โหอ้วนกลมยังอันนี้ตัวใหม่ลูกเลยใช่ไหมเนี่ยสมัครมาใหม่พร้อมกับพ่อเลยใช่ไหม
ครับผม
การแข่งขันของเรานะครับจะเดิมพันด้วยตัวละครระดับ Ultimate ที่ลูกอยากได้ที่ลูกเคยขอพ่อแต่พ่อยังแบบยังไม่ให้ใช่ไหมวันนี้ลูกจะต้องมาท้าชิงกับพ่อนี่รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกแบบชนะแน่ๆครับ
โอเคครับความมั่นใจก็เป็นสิ่งที่ดีครับแต่ว่าอย่ามั่นใจเกินไปก็พอเพราะว่าพ่อเนี่ยก็นักกล้ามตัวจริงเหมือนกันครับผมกล้ามพ่อก็โตไม่แพ้กันกติกามีง่ายๆนะครับก็คือไม่ใช้น้ำยาทั้งสิ้นนะครับคือไม่เติมนั่นแหละเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
จากนั้นเราก็จะไปฟิตกล้ามให้แข็งแรงขึ้นแล้วสุดท้ายเราจะไปดวลกันที่งานประกวดประจำโรงเรียนครับและใครที่ได้ที่หนึ่งในงานประกวดของโรงเรียนเนี่ยก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะและได้รับรางวัลไปพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอ้โหหนักแน่นอย่างนี้งั้นก็ เริ่มการแข่งขันได้โอเคครับวิ่งไปหาโค้ชรับ quest ก่อนเลยนะมือใหม่นะครับโอ้แล้วเขาจะให้น้ำยาฟรีมา1ขวดน้องรีบอลน่าจะกินไปแล้วแล้วพ่อก็เริ่มกินแล้วด้วยไปครับของพ่อเริ่มที่ขาก่อนเลยแล้วกันครับฮึบอื้ออื้ออื้อกดกันมือหงิกอะวันนี้เดี๋ยวเราจะพัฒนากล้ามเนื้อของเราให้เต็ม 100% ในทุกส่วนเลยนะครับผมนี่ตอนนี้ร่างกายเราอยู่ที่ 1% แล้วนะเราเพิ่งเข้ายิมมาพุงเหมือนจะลดไปนิดหน่อยแล้วโอ้โหแล้วด้านหลังครับน้องรีบอลยกเครื่องเราอยู่ครับเนี่ย
Hammer curl อยู่ครับ
โอ้เล่นส่วนนั้นมาได้อะไรนะลูก
ได้ biceps แล้วก็ forearm ครับ
โอ้ยแล้วตอนนี้พลังพ่อมาแล้ว ปั๊มกันรัวๆ
ทางผมก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะครับผม
คือจะบอกว่าน้องรีบอลมีประสบการณ์การเล่นกล้ามมากกว่าพ่อนะครับใน map นี้แต่พ่อไม่ยอมเสียตัวละครให้ลูกง่ายๆหรอกปั๊มกล้ามขากันต่อจริงๆ map นี้สามารถเติมได้นะครับเติมให้มันกล้ามขึ้นเร็วได้นะครับแต่เราจะเป็นสายฟรีที่เล่นกล้ามแข่งขันกันแบบแฟร์ๆเลยครับไม่เติมคลิกเองครับ
ก็มาเลยครับ
มาดิครับลูกข้างๆลูกเลยเนี่ยพ่อยกแข่งเลยเป็นไงเป็นไงเฮ้ยเหมือนพ่อจะเห็นว่ากล้ามแขนลูกมันแน่นๆหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมน่ะ
อืมนี่นี่
นี่พ่อก็ไม่แพ้กันเอาดิพ่อก็ฟิตเหมือนกันนะอะนี่ดู
อืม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 ยังไงยังไงยังไงอะ
แต่ลูกไม่ต้องหักโหมไปนะเพราะว่าสุดท้ายเราต้องไปวัดคะแนนกันในการแข่งขันของโรงเรียนอยู่ดีโอ้โหกล้ามพ่อตอนนี้กล้ามขา 42% นะครับหางเสือคืออะไรวะเดี๋ยวต้องรีบไปวิ่งออกกำลังกายให้ปอดขยายก่อนนะครับเอาไหวไหมลูกไหวไหมครับ
เอ้ยถามพ่อดีกว่าครับว่าไหวไหม
โอ้โหล้มลุกคลุกคลานเลยอะทำไมเราต้องวิ่งด้วยครับลูก
เพื่อทำให้ stamina ของเรานั้นเยอะขึ้นครับผม
อ๋อเพื่อเพิ่ม stamina ครับเราจะได้เล่นกล้ามได้นานขึ้นนะไม่เหนื่อยง่ายขยันวิ่งกันหน่อยครับผมฮึบฮึบโอเคแล้วตอนนี้เราวิ่งเสร็จแล้วครับปอดของเรานี่ขยายไปถึง779พ่อพร้อมที่จะสู้กับลูกต่อแล้วตอนนี้อะไรครับเนี่ยคุณรีบอลมาเล่นอะไรเครื่องนี้ครับเนี่ยต้องการอะไร
ผมต้องการกล้ามแขนและหลังที่แข็งแกร่งครับผม
<laughs> แขนและหลังที่แข็งแกร่ง
ครับผม
โอเคสู้ๆครับ มาครับพ่อก็ไม่ยอมแพ้ลูกหรอกครับผมงานประกวดโรงเรียนปีนี้พ่อจะต้องชนะ
ดูเหมือนตอนนี้พุงพวกเราจะยุบลงไปแล้วนะครับ
โอ้โหผอมจัดตอนนี้หุ่นดีจัดแต่ยังไม่พอครับกล้ามมันต้องบึกด้วยนี่ซิกแพคพ่อยังไม่มาเลยนะ
เดี๋ยวซิกแพคก็น่าจะมาแล้วล่ะครับผมว่า
<laughs> โอ้แล้วตอนนี้พลังพ่อมาครับโอ้โหฟิตจัดฟิตจัดฟิตจัดโอ้โหดู speed ดู speed ดู speed นี่ลูกคิดจะชิงตัวละครไปจากพ่องั้นหรือ โอ้แล้วตอนนี้ดูเหมือนน่องพ่อจะแน่นเต็ม 100% แล้วนะครับต่อไปนี่เราต้องไปเน้นตรงไหนดีวะเพื่อให้ยกน้ำหนักได้มากขึ้นต่อไปเราอาจจะต้องเน้นช่วงหน้าอกนิดหน่อยจัดไป
เออ
โอ้โหดูข้างๆครับลูกชายพี่เองครับผม <laughs> แขนโคตรใหญ่ <laughs> โอ้นี่คุณรีบอลคุณหักโหมไหมปะครับแขนโตเกินไหมเปล่า
ก็ไม่นะครับ
อ๋อไม่เหรอโอ้ของพ่อมีรุ่นใหญ่มายกข้างๆด้วยว่ะดูพี่เขายกดิโคตรเยอะของเรานี่ไม่มีอะไรเลย <laughs> เพิ่งเข้ามาครับผมวัดกันไปเลยว่าใครตึงกว่าโอ้ดูสิรีบอลเริ่มกล้ามโตแล้วว่ะดูดิพ่อยังไม่ขึ้นเลยเอาเรื่องว่ะโตไวว่ะกล้ามโตไวว่ะโอ้แล้วฟิตจัดรีบอลฟิตจัด <laughs> พ่อก็เหมือนกันครับพ่อตามเลยครับฮึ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 บ <laughs> โอเคครับต่อไปเราจะไปเล่นขาเอ้ามีใครมานั่งเล่นอยู่อะครับรีบอลเครื่องเต็มมา
ก็ไปเล่นเครื่องอื่นสิครับ
โอ้ไม่ได้แล้วครับโทษทีนะศักดิ์ศรีมันต้องเอากันหน่อยวะเฮ้ยน้องหลบดิพี่จะเล่นเครื่องนี้ เฮ้ยโอ้โหดูดิเหมือนได้ยินเลย <laughs> หลบไปพี่หน่อยน้องกล้ามเท่านั้นอย่ามาห้าว
กล้ามเขาใหญ่กว่าพ่ออีกครับที่เขาลุกให้เนี่ยเขาสงสารครับ
<laughs> เฮ้ยแต่ขาพ่อเต็มแล้วนี่ว่ามาเล่นขาทำไมวะเนี่ยเราต้องไปเล่นเครื่องอื่นมาครับเปลี่ยนเครื่องเล่นกันหน่อยครับน้องรีบอลน่าจะนำพ่อไปประมาณ 10% แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปวัดกันในงานประกวดของโรงเรียนลูกเตรียมตัวได้เลยครับความพ่ายแพ้กำลังจะมาพ่อขอวิดพื้นแบบ
พ่อครับพ่อครับดูกล้ามผมสิครับ
เฮ้ยโอ้โหรีบอลแน่นจัดว่ะไหล่ชัดจัดเลยอะหลังบวมเลย <laughs> ไหนลองแบบโพสท่าโชว์สักท่าหนึ่งให้ดูหน่อยครับ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ
เอ้ยโอ้โหโอ้โหดูดินี่อันนี้เป็นท่าที่ตอนยังไม่แข่งใช่ปะ
้ ครับผม
รู้ว่าไอ้ข้างๆนี่แสบตาแบบ
แสบตามากครับ
<laughs> มันโชว์พลังอะไรเนี่ยคนเขาแข่งกันอยู่โอ้โงกุล รีบอลครับเดี๋ยวมัวแต่ยกสิครับไปซื้ออาหารมากินกันด้วยครับผมเดี๋ยวกล้ามไม่โตนะนี่ตามพ่อมาเลยนี่
อ๋อโอเคครับ
มาเลยครับเมื่อกี้พ่อซื้อปีกไก่ไปแล้วแนะนำเลยแนะนำเลย
อืม
อาหารเป็นสิ่งสำคัญครับในการทำกล้ามปีกไก่ดีนะลูกกินปีกไก่สิส่วนพ่อนี่ Energy Drink มานี่ครับมีพลังขึ้นเยอะทั้งอาหารน่องไก่ทั้ง Energy Drink รอพ่อแป๊บนึงแล้วกันพ่อจะตามลูกให้ทัน
รออยู่นะครับ
ท้าทายนี่ดู speed การยกตัวของพ่อด้วยอีกไม่นานครับเจอแน่เฮ้ยรีบอลข้างหลังมีเด็กใหม่เข้ามาว่าอ้วนฉุเลยอ้วนฉุเลยดูดิ
เฮ้ย
ดูดินะโอ้โหน้องน้องไหวป่ะน้องไหวเปล่า
ไหวเปล่าน้องไหวว่าน้องให้พี่สอนเปล่าครับ
<laughs> แหมกล้ามโตแล้วเอาใหญ่เลยนะเรา
ให้สอนเปล่า
โอ้โหไม่กวนผู้เล่นใหม่เฉยโอ้ตอนนี้หลังพ่อ 100% แล้วว่าต่อไปที่ต้องเน้นก็คือหน้าท้องกับแขนหน้านะครับไปลุยครับผม forearm หน้าท้องก็น่าจะเป็นตรงนี้นะนี่มีคนเล่นอยู่แล้วนะครับเท่ากับว่ามีเพื่อนเล่นด้วย
และตอนนี้ร่างกายของผม 98% แล้วครับ
โอ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับ
การแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับรอแป๊บหนึ่งครับอันนี้เราจำกัดเวลาเล่นกล้ามแข่งกันมาครับเนี่ย
จำกัดดีครับ
เอ้าพอเหลือเท่าไหร่เนี่ย
3 วินาทีครับ
เอา <laughs> เฮ้ยมั่วปะเนี่ย
ผมให้อีก3 นาทีนะครับ
3 นาทีเองเหรอ
ครับผม
โอเคได้ครับฟิตเลยรีบเลยรีบเลยพ่อรีบเลยฮึบฮึบฮึบชึบฟึบฟึบฟ้าฟึบ <laughs> โอ้โห3 นาทีครับจำกัดเวลาก็ไม่บอกรีบอลมาดูคนนี้ดียกช้าจัดเนี่ยดูสิครับลูกโอ้โหยกเวทอย่างกายภาพบำบัดสงสัยเราต้องโชว์พลังให้ดูแล้วว่ะลูก
ก็ครับแต่ว่าเขาพลังเยอะกว่าเราอยู่นะ
ใช่เหรอ อ๋อนี่เขากล้ามหนากว่าพ่ออีกเหรอ
ครับเขา2,600เลยนะ
<laughs> โทษทีครับพี่ โอ้รีบอลครับแล้วตอนนี้พ่อเปลี่ยนมาเป็นดัมเบลสีแดงแล้วครับลูก
ฮะคุณใช้ดัมเบลสีแดงเองเหรอครับ
<laughs> ไว้ดัมเบลลูกใหญ่จังอ่ะและอีกนิดเดียวครับ forearm เราจะเต็มแล้ว 95 97 98 100 และ 100% เลยครับอุ้ยแต่ยังขาดพลังงานไปอีกนิดนึงว่ะต้องไปวิ่งเสริมพลังงานหน่อยละ
เหลืออีก1 นาทีครับผม
โอ้โห
คุณต้องรีบแล้วนะครับผมรอแข่งกับคุณอยู่นะครับเนี่ย
โอเคครับโค้ชรอแป๊บหนึ่งครับโอ้โค้ชอยากได้ตัวละครจัดเลยดิรอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งครับกำลังฟิตอยู่ครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วผมกำลังฟิตอยู่ครับคุณรีบอลงานแข่งมาแล้วครับงานแข่งมาแล้วนี่คือผมต้องกดเข้าร่วมไหมครับ
กดเลยครับ
ก็คือเราจะแข่งกันเลยใช่ไหม
ครับผม
โอเคครับอ้าวแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยว กำลังรีบลุกมาครับผมตอนนี้ทั้งพ่อและลูกพร้อมที่จะเข้าสู่การแข่งขันแล้วครับคุณรีบอลมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับกับการแข่งขันครั้งนี้ของเราสองคน
183%เลยครับ
โอ้โหมั่นใจจังอะมาครับผมการแข่งขันของเราสองคนขึ้นเวทีอุ้ยเหมือนจะมีคนเข้ามาด้วยนะ
อุ้ย
มาดีดีเลยจะได้วัดกันเน้นๆไปเลยครับพร้อมหรือยังครับกด spacebar รัวๆนะ
พร้อมนะครับไป
มา ระหว่างพ่อกับลูก ใครจะได้ที่หนึ่งบอกเลยว่าตัวละครรอลูกอยู่ครับถ้าลูกชนะได้โอ้ยดูคนนั้นเขาเพิ่งยกอ่ะ
โอ้โหเขาดูถูกเรานะครับเนี่ย
อีกรอบรอบสองรอบสองมาดิครับมาดิครับอึ๊บ
มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
ฮึบ ฮึบ เอ้ยรีบอลยกไม่ขึ้นเหรอรีบอลยังไงลูกยังไง โอ้โหโอ้โห ยกขึ้นจนได้ เหนื่อยวะเหนื่อยจริงวะเหนื่อยชีวิตจริงวะมารอบสาม
มาดิครับไปเอ้
ว้า
ย
โอ้ยรอบนี้ยกยากมาก
โอ้ไม่ขึ้น
ยกยากมาก
ไม่ขึ้น
ยกยากมากรอบนี้
โอ้โห
โอ้ยเก่งนิ้วแล้วเก่งนิ้วยังไงขึ้นไหม
เออ
ได้ไหมโอ้
อุ้ย
ไหนรอดูผลครับ โอ้โห
ฝั่งที่หนึ่งอุ้ย
ใช่หรอพ่อได้ที่3ไหนขอดูคะแนนหน่อยสิ
โอ้อันดับหนึ่งว่ะ
รีบอนนี่ได้91คะแนนแล้วก็กล้ามโตเมื่อกี้ได้89ส่วนพ่อได้86หรอทำไมอ่ะโอ
ผมช้นะครับผม
ไม่อยากจะเชื่อเลยแพ้ได้ไงเนี่ยกล้ามเราก็โตนะดูดิแน่นทุกจุดแพ้รีบอลเฉยเลย โอ้โหและดูเหมือนว่าพ่อจะพ่ายแพ้ให้กับลูกในคลิปนี้นะครับพ่อก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมพ่อถึงแพ้ลูกคิดว่าลูกกล้ามโตกว่าพ่อไหม
โตกว่าครับ
ใช่หรอในเมื่อพ่อก็เก็บพลังจนถึง 100% เหมือนกันนะลูกมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับผม
อาหารเสริมที่ลูกกินนี่คืออะไรนะ
อ๋อ มีกินบ้างครับแต่กินไม่เยอะครับ
อ๋ออยากกินเยอะเกินหรอ
ครับผม
โอ้ดีดีดีสุขภาพจะได้แข็งแรงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับโอเคนะครับบ๊ายบายนะ
เอา
ไปเล่นกันใหม่นะครับลูก
เอา Ultimate ผมมาครับ
อะไรนะลูก
แล้วตัวผมมาครับ
ตัวลูกตัวอะไรครับไม่มีนะ
ตัว ultimate ผมอ่ะ
อ๋อตัว ultimate อย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าอยากได้แล้วก็วิ่งให้ทันพ่อเลย <laughs> ก็ขอบคุณการรับชมนะครับสำหรับวันนี้การแข่งขันของเราเนี่ยก็ออกมาสูสีมากเลยนะครับผลก็คือน้องรีบอลเนี่ยเสมอกับพ่อนะ
ผมชนะไม่ใช่เหรอครับ
เป็นการแข่งขันที่มันมากเลยนะครับผมท่านผู้ชมทางบ้านใครอยากออกกำลังกายก็ลองมาเล่นในแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับเป็น simulator นะเหมือนชีวิตจริงเป๊ะเลยเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมเป็นเด็กดีนะครับผม
เอ้ย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครั
เดี๋ยวก่อน
บ
เดี๋ยวก่อนเอาตัวมาครับ
ส่วนตัว Ultimate นะครับเก็บไว้ก่อน
เอา
หยอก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 เดี๋ยวพ่อให้ไปเอาที่นู่นเลยครับไปเอาที่
อุ้ย
map toilet เลยโอเคนะลูกรักไปไปไปหยอกนิดหยอกหน่อยตกใจ